ปลาเมเนียน
โอ้ด้วย
ปลาทอง
ปลาทองโอ้โหระวังตกนะลูก ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
อินเคลูมีสีดำ
นี่ชอบเปล่า
Elle Auto channel.
เออกัปตันอเมริกา
อเมริกาเมเนียน
มาพี่ดูที่ร้านอะไร โอ้โหร้านก็สวยมากเลย
เราไปดูวิวข้างนอกกัน ข้างนอกแล้ว นี่
ไปข้างนอกกันดู นี่ประตูเลื่อน
มาเต็มมาบอกเลย
ไปเร็ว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 
มาเต็มมาบอกเลย
ระวังตกนะลูก ตกไม่เก็บเลยนะ ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เดินได้เลยไปหาที่นั่งเลยเอาตรงไหน อะไรครับลูกว้ายจิ้งจกอย่าไปโดนอย่าไปโดน ไปดูสิระวังตกนะลูก
น้ำพุ
ฮะ
น้ำพุ
น้ำพุด้วย
ปลาทอง
ปลาทองโอ้โหระวังตกนะลูก ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
ตอนนี้
ไป
ปลาแดง
นี่ ชิงช้า เหมือนบ้านเราปะ เหมือนบ้านเราเลย
รักแรงไม่ได้
แกงนะ จับไปดีนะโอเค โหเหมือนบ้านเราเลย
เอามาจักรยาน
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
กัปตันอเมริกามิลเลียน
มิลลี่ <laughs> โอ้โหนี่เมลอนลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ไปดูที่ดูรอบสิ
เมลอน
ดูรอบสิมีอะไร ดูรอบสิ
ไข่ฟอง
โอ้แอลนี่แผนที่ฟาร์มเขา เฮ้ยมีชั้นบนด้วย พี่แอลมีชั้นบนด้วย ไม่เอากลัว กลัวก็ไม่ต้องไปเนาะ เรามากินอะไรครับ
อินเคลูมีสีดำ
นี่ชอบเปล่า
ชอบ
จัดเลย หาโต๊ะช่วยกันตัก
โอ้
โอ้โต๊ะกินตาหมีเลย <laughs> โต๊ะกินตาหมีแล้ว
อุ๊ยข้างในมันมีสีขาวๆด้วย
ไหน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 โอ้โห
หมุนใกล้ๆได้เลย
อร่อยไหมโต๊ะ
เลย
อร่อย
ว้าว
ชอบไหม ดูโต้กินดูโต้กิน นี่ที่นี่นะ
ที่ร้านกาแฟ
เมลอนฟาร์ม
ไอศครีม
ไอศครีม
ไอศครี
ต้อง
มไอศครีม
ไอศครีมเหรอ ป๊าแกะให้เอาไหม ป๊าแกะให้ นี่ อ่ะเบียร์ อันนี้ นี่ช้อน แกะด้วยแกะด้วย บ๊ายบายเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องอาจากน้องก็ต้ด้วยนะคะบ๊ายบาย